ถั่วเหลืองเป็นพืชที่สำคัญชนิดหนึ่งของประเทศไทย โดยความต้องการใช้ถั่วเหลืองทั้งในรูปแบบเมล็ดและกากถั่วเหลืองสูงถึง สี่ ล้านตันต่อปี เพื่อป้อนเข้าสู่โรงงานสกัดน้ำมันพืช อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร และอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ อย่างไรก็ตามนะคะ ประเทศไทยสามารถผลิตถั่วเหลืองได้เพียงร้อยละสิบของความต้องการใช้ทั้งหมดในประเทศ ทำให้ต้องสูญเสียเงินจากการนำเข้าถั่วเหลืองสูงถึง หกหมื่น ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ สยามคูโบต้าจึงได้ส่งเสริมการปลูกถั่วเหลืองหลังการเก็บเกี่ยวข้าว ซึ่งเป็นโครงการที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร และยังเป็นการส่งเสริมใช้พื้นที่นาของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุด อีกทั้งถั่วเหลืองเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย สามารถปลูกได้ในช่วงฤดูแล้งของการเก็บเกี่ยวข้าว และยังมีคุณสมบัติเป็นพืชบำรุงดิน นอกจากจะช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรแล้ว ยังสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ
สถานการณ์การผลิตถั่วเหลืองของประเทศไทยในพื้นที่มันลดลงจาก เมื่อในสมัยอดีต สัก หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยลงมาเยอะ เริ่มต้นเนี่ยมันสามล้านกว่าไร่แล้วลงมาเหลือล้านกว่าไร่ล้านไร่ณขณะเนี้ยเหลือเพียงเจ็ดแสนไร่ และเข้าใจได้ว่าในปีนี้ก็ลดอีก แต่ความต้องการของประเทศไทยเนี่ยถั่วเหลืองที่มาใช้แปรรูปบริโภคต่างๆเนี่ยประมาณสามล้านกว่าตันได้ ที่เหลือในประเทศเนี่ยผลิตได้ไม่เกินสามแสนตัน และที่เหลือต้องนำเข้ามาหมดเลย เราจึงรณรงค์ให้เกษตรกรเนี่ยผันกลับมาใช้พื้นที่ที่ว่างเปล่า จากการทำนาหรือทำนาแล้วทิ้งไม่ทำอะไรนะหันมาปลูกพืชตระกูลถั่ว ถั่วเหลืองและถั่วเขียวจึงเป็นพืชที่ เหมาะสมนะคะเนื่องจากเป็นพืชที่ สามารถบำรุงรักษาดินไปได้ในตัวด้วย ณ ปัจจุบันในกลายเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืช ส่งเสริมเกษตรกรให้ไปปลูกถั่วเหลืองตั้งแต่ภาคตะวันออก ภาคกลาง ภาคเหนือตอนบนตอนล่าง และขณะนี้มาภาคอีสาน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีพื้นที่ทำนาถึง สามสิบเก้า ล้านไร่ แต่เนื่องจากมีน้ำชลประทานจำกัด จึงสามารถทำนาได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง และต้องปล่อยพื้นที่นาไว้ในช่วงฤดูแล้งเป็นเวลามากกว่า ห้า เดือน โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ สยามคูโบต้าจึงได้เข้าไปส่งเสริมการปลูกถั่วเหลือง ให้แก่กลุ่มเกษตรกร ซึ่งส่วนใหญ่ปลูกข้าวเพียงปีละหนึ่งครั้ง โดยไม่ได้ปลูกพืชใดในช่วงหลังการเก็บเกี่ยวและเป็นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกถั่วเหลืองตลอดฤดูการปลูก
ฤดูกาลเนี่ยถ้าทำนาก็คือฤดูแล้ง แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นพืชเป็นสภาพไร่ สภาพไร่ที่สูงๆทำนาไม่ได้ก็ปลูกถั่ว ถั่วเหลืองที่เหมาะจริงๆที่อีสานเนี่ยเขาเคยปลูกสจสี่สจห้าทั้งนี้ว่ามันเป็นพันธุ์ที่ทอดยอด กึ่งทอดยอดได้มากกว่าเชียงใหม่หกสิบ พอเราเอาเชียงใหม่หกสิบเข้ามาเนี่ยมันให้ผลผลิตที่ดีกว่าเพราะเม็ดมันโตกว่า อายุมันสั้นกว่า ก็เข้ามาแต่ปลูกได้ทั้งนั้น ได้ทุกพันธุ์นะคะ
มาถึงตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้รายละเอียดในการปลูกถั่วเหลืองกันแล้วใช่ไหมคะ บอกได้เลยว่าทั้ง ห้า ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดิน การเตรียมเมล็ดพันธุ์ การปลูก การดูแลรักษา และการเก็บเกี่ยวนั้นไม่ยากเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันก่อนเลย ซึ่งนั่นก็คือการเตรียมดิน โดยเริ่มจากหลังเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ ให้เก็บฟางออกจากแปลง ฉีดพ่นน้ำหมักสลายตอซัง เพื่อช่วยในการย่อยสลายให้เร็วขึ้น จากนั้นให้ไถกบตอซังทิ้งไว้อย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ ด้วยรถ tractor กับผานไถกบตอซัง หรือรถไถเดินตามกับผานไถ และสุดท้ายไถพรวนดินให้ละเอียด และปรับพื้นที่ให้เรียบ ด้วย tractor กับผานพรวน หรือรถไถนาเดินตามกับคลาด ขั้นตอนที่สอง การเตรียมเมล็ดพันธุ์ ก่อนการปลูก ให้นำเมล็ดพันธุ์มาคลุกด้วยไรโซเบียม โดยใช้ไรโซเบียม หนึ่ง ซอง ปริมาณ สองร้อย กรัม ต่อเมล็ดพันธุ์ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัม และขั้นตอนการคลุกเมล็ดพันธุ์นี้ ควรทำในที่ร่มแล้วนำไปปลูกทันที ขั้นตอนที่สาม การปลูก ควรปลูกถั่วเหลืองในช่วงเวลาเช้าหรือเย็น และปลูกหลังจากเตรียมดินเสร็จไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ เพื่อรักษาความชื้นในดิน โดยในการปลูกนั้นแบ่งออกเป็นสองวิธีดังนี้ หนึ่ง วิธีการปลูกโดยใช้เครื่องหยอดเมล็ด โดยติดตั้งเครื่องหยอดเมล็ดต่อพ่วงกับรถ tractor หรือรถไถเดินตาม ระยะระหว่างแถวอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ระยะระหว่างต้นอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร สอง วิธีการปลูกแบบหว่าน โดยหว่านเมล็ดพันธุ์ที่คลุกด้วยไรโซเบียม ให้ทั่วแปลงอย่างสม่ำเสมอ แล้วใช้จอบหมุน หรือผานพรวน ไถกบให้เมล็ดถูกฝังลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร โดยวิธีปลูกทั้งสองวิธีนี้จะใช้เมล็ดพันธุ์ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ขั้นตอนที่สี่ การดูแลรักษา เกษตรกรควรตรวจแปลงทุกสัปดาห์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อตรวจสอบความงอก ป้องกันกำจัดศัตรูพืช ให้น้ำและปุ๋ย หรือฉีดฮอร์โมน ในช่วงการเจริญเติบโตทางลำต้น อายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า วัน ช่วงออกดอก สามสิบถึงสี่สิบ วัน และช่วงติดฝัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้าย การเก็บเกี่ยว ให้เก็บเกี่ยวเมื่อต้นถั่วเหลืองเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีอายุเก็บเกี่ยว เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย วัน และควรเก็บเกี่ยวในช่วงไม่มีฝน โดยการเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองมีวิธีดังนี้ หนึ่ง การเก็บเกี่ยวถั่วเหลืองด้วยแรงงานคน สอง เก็บเกี่ยวถั่วเหลืองด้วยรถเกี่ยว ซึ่งจะทำให้มีต้นทุนต่ำอีกทั้งยังสะดวกและรวดเร็วอีกด้วย เห็นไหมคะว่าขั้นตอนการปลูกถั่วเหลืองไม่ยากอย่างที่คิด อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ลองทำดู และจะพบว่าการปลูกถั่วเหลืองหลังการเก็บเกี่ยวข้าว นอกจากจะช่วยเพิ่มรายได้แล้ว ยังช่วยบำรุงดินให้แก่การปลูกข้าวในฤดูกาลถัดไปอีกด้วยค่ะ
เกษตรกรทุกคนนะเป็นกระดูกสันหลังของชาติ สิ่งหนึ่งที่ท่านมีอยู่ในมือก็คือผืนดินที่เป็นทรัพย์ในดินนะนะ เกษตรกรจะนำทรัพย์ในดินนั้นมาก่อเกิดประโยชน์ ที่จะเลี้ยงครอบครัว ส่งลูกหลานเรียนหนังสือหรือก็ทำปัจจัยห้าเนี่ยได้เกิดจาก ความขยัน ของเกษตรกรเอง เราในฐานะกรมวิชาการเกษตรท่านสามารถไปขอความช่วยเหลือ วิชาการได้คำแนะนำได้ ว่าท่านเนี่ย หลังจากปลูกข้าวแล้วนะท่านอยากจะทำอะไร และอะไรเหมาะกับท่าน ท่านจะทำอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้ เลี้ยงตัวและครอบครัวได้ ด้วยทำให้มันเกิดทรัพย์สินขึ้นมา
พื้นที่นาหลังการเก็บเกี่ยวมีค่า สยามคูโบต้าส่งเสริมการปลูกถั่วเหลืองหลังการเก็บเกี่ยวข้าว เพิ่มรายได้ บำรุงดิน เพื่อเกษตรกรไทยอยู่ดีกินดี สวัสดีค่ะ